สวัสดีครับผมร้านบังดุลนะครับ วันนี้ก็จะมาแนะนำบ่วงต่อไก่นะ บ่วงต่อไก่ของร้านบังดุลเนี่ย จะสีใบไม้แห้งนะครับ สีหญ้าแห้ง ชุดที่หนึ่งจะเป็นบ่วงผีเสื้อนะครับ บ่วงผีเสื้อคือหลักเดียวมันมีบ่วงสองข้างตัวนี้ เอาไว้ดักดักไก่ ล้อมไก่นะครับ ตัวนี้ยี่สิบหลักสี่สิบบ่วงนะครับ ยาวสามเมตรกว่านะครับ ตัวนี้ ชุดที่สอง เป็นบ่วงเดี่ยวสามสิบเอ็ดหลักดักทางก็ได้ล้อมไก่ก็ได้นะครับ รายละเอียดนะครับ รายละเอียด เป็นหลักกาวาไนท์พันหลักสีใบไม้แห้งสีน้ำตาลพันพันหลักเรียบนะ ต่อสายเอ็นมีล็อกนะครับ มีล็อกขา ต่อสายเอ็นแบบมีล็อกขานะครับ แล้วก็ห่วงก็จะเป็นห่วงทองเหลืองเลขแปดนะครับ มีพร้อมรังเก็บเรียบร้อย ใครที่สนใจนะครับ มีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับ โทร ศูนย์ เก้า สาม เจ็ด เจ็ด สาม ศูนย์ สาม เก้า แปด นะครับ ไอ ดี ไลน์ก็เบอร์โทรศัพท์เลยนะครับผม อ่าใครที่สนใจก็ลองติดต่อได้ครับ สวัสดีครับ